โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลี เฮ็ดให้มันกรอบๆครับพี่น้อง กรอบๆมันสิแซ่บครับผม ไอ้ชะอมทอดกับไอ้ไข่ครับผม นี่ครับ มีข้าวเหนียวกินร้อนๆเนี่ยโอ้ยบ่อยากเว้าเลยแซ่บอีหลีสิบอกให้ โอ้ยว่าแล้วก็หิวเลยครับ
แห้งแล้วเออแล้วแล้ว
ยัดใส่ด้วยชะอมครับผม เบิ่งอะมันเดือดปุๆเลยครับผม โอ้ยว่าสิเฮ็ดให้มันกรอบๆนะเฮ็ดมันฟูจักหน่อยแซ่บๆ